แล้วก็มีภาพบรรยากาศนะอลังการชิมช็อป OTOP Midyear นะก็อยู่บนหน้าหนึ่งของหลายฉบับ คือบรรยากาศงาน OTOP Midyear ปีนี้ฮะ เนี่ยเมื่อวานนี้มทหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูล เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานครับ หลากหลายผลิตภัณฑ์สีสันภูมิปัญญาไทย นะก็มีการกล่าวบนเวทีด้วยนะฮะสำหรับมทหนึ่งคือสองวันแรกเงินสะพัดไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านบาทครับ เนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงของคนไทย
บางช่วงบางตอนที่กล่าวบนเวทีนะฮะ
สร้างความมั่นใจให้ผู้ส่งออกและคู่ค้าที่ต้องการต่อโอท็อป พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วม Five, four, three, two,
จะเห็นได้ว่ามีทั้งมทหนึ่งนะมีทั้งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา ดร.สุภมาศนะแล้วก็ภริยาของท่านมทหนึ่งเมื่อสักครู่ฮะ อันนี้เป็นพิธีเปิดครับ OTOP Midyear เนี่ยมีทุกปีนะครับแล้วแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการนำสินค้าจากชุมชนทั่วประเทศ โอท็อปปัจจุบันนี้นะเป็นแบรนด์พรีเมียมไปแล้วนะครับคือคุณภาพสินค้าเนี่ย สามารถที่จะอวดสายตาชาวโลกได้อย่างไม่อายครับ นี่บรรยากาศบนเวทีนะครับ ในงานเปิดเมื่อวาน เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการสองวันแรกเนี่ยที่เริ่มขายเนี่ย นะไปจนถึงสิบหกมิถุนายนนะครับสองวันแรกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านเข้าไปแล้วครับ ปีนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญ ส่งเสริมผู้ประกอบการยกระดับคุณภาพมาตรฐานระดับ สามถึงห้า ดาวเพิ่มช่องทางการตลาดมากขึ้นด้วยครับ งานมีตั้งแต่แปดจนถึงสิบหกมิถุนายนครับ ที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ใครสนใจก็ไปเลือกหาได้ครับ นี่บรรยากาศการเดินชมของในงานครับ โอ้โหนี่มีทั้งท่านปลัดมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะแต่ละท่านก็มาพร้อมคู่สมรสนะและท่านรัฐมนตรีและท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อสักครู่คุณสยามสิริมงคลนะฮะก็ถือว่าเป็นแม่งานครับ และปีนี้เป็นโอกาสพิเศษปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาครับยี่สิบแปดกรกฎาคม ครั้งนี้จึงจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยโดยมีโซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติครับ นะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะตามที่มทหนึ่งเนี่ยไปเปิดเมื่อวานนี้นะฮะ อันนี้แล้วก็เดินชมนะครับ นี่บรรยากาศในงานเมื่อวานนะฮะ ช่วงตรงหน้างานเนี่ยถ้าใครไปเนี่ยงานโอท็อปเนี่ยจะเห็นนะครับจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วปีนี้ทำเป็นนิทรรศการด้วยเนี่ยครับ อันนี้เป็นภาพท่านมทหนึ่งนะครับ แล้วก็คู่สมรสนะฮะ ก็ถวายความเคารพนะครับ นี่เป็นจุดที่ประชาชนทุกคนไปเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะครับ นะก็ไปถวายความเคารพนะ และนี่เป็นบรรยากาศในงานครับ งานมีถึงวันที่สิบหกมิถุนายนเลยนะครับ โอ้ในงานนี่ ของกินของใช้นะเพียบนะ
มีหลากหลายราคานะคะ จับต้องได้ค่ะ แล้วก็โซนที่น่าจะยิ่งใหญ่อลังการก็คือโซนใส่ผ้าไทยให้สนุกนะคะ
อืม
มาจากบ้านโนนกอกก็มีบ้านโนนกอกนี่ที่ที่อุดรธานีที่ลายกนกเพิ่งไปทำรายการด้วย
ฮะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศก่อนวันเปิดเมื่อวานนี้นะคะ นี่เป็นเมื่อวันก่อนค่ะ ท่านมทหนึ่งไปตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย ไปให้กำลังใจผู้ประกอบการ OTOP ค่ะ
ไปตั้งแต่ก่อนวันเปิดแล้ว
ค่ะ
อ่า นี่
น่าจะเป็นวันหลังจากที่มีการซ้อมดนตรีนะ แล้วก็ไปที่เมืองทองธานี
นี่ครับ โอ้โห งานนี้นะคือ ใครเคยไปเนี่ยจะจำได้ว่า มีข้าวของนะสวยขนาดไหนมีทุกแบบให้เลือก นะ อันนี้เอ่อเรียกว่าอะไรแม่บ้านนะ กับ มทหนึ่ง นะแล้วก็ท่าน ท่านปลัดมหาดไทยก็มานะนี่บรรยากาศในงานนะฮะ แล้วก็ในแฟนเพจกรมการ พัฒนาชุมชนนะฮะนี่ไม่ว่าจะผ้าไทยลุคไหนก็ ซี เอฟ ได้ OTOP Midyear ครับ นะจะชอบแบบไหนฮะ แล้วถ้าใครที่อยากจะตรวจของก่อนค้นหาร้านค้าภายในงานฮะ เดี๋ยวก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย OTOP Midyear หลากหลายผลิตภัณฑ์สีสันภูมิปัญญาไทย งานถึงวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับย้ำยังสามารถเดินทางไปได้กว่า สองพัน ล้านค้านะครับ ช็อปชิม ชิลครบจบในที่เดียวนะ